อง มานาปลูกมันแกวแล้วล่ะค่ะ นี่มันแกวปลูกแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกมันแกวเสร็จแล้ว ปลูกมันแกวเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมข้าว เบิ่งข้าวอยู่นาจ้ะ ฟังเสียงเขียดฮ้องแหน่พี่น้อง ฟังเสียงเขียดร้อง เขียดฮ้องออกแอกออกแอกอยู่จ้าพี่น้อง ได้ยินเสียงเขียดบ่ ยายบุญยืนอยู่คันแท ได้ยินเสียงเขียดบ่จ้า พุ้นน่ะ บรรยากาศดีๆ พุ้น อันนี้ปลูกมันเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วบรรยากาศมาให้ชมอยู่ที่นา เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง กะฮ้อนอยู่ <laughs> เอา นะคะ เสียงเขียดฮ้อง โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย เสียงเขียดฮ้องค่ะพี่น้อง ชมรอบๆ พุ้นนะคะพี่น้อง ฝนตกมาเมื่อคืนนี่น้ำหงจ้า ฝนตกมาเมื่อคืนนี่น้ำหง น้ำหง นี่เพิ่นบกแน่ได้จ้า เมื่อเช้านี่หลายกว่านี้ ตอนเช้านี่หลายกว่านี้เด้อ ตอนนี้เพิ่นบกแล้ว โอ้ย มีความสุขค่ะ มีความสุขเนาะ <laughs> อยู่ที่นามีความสุขค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นบรรยากาศดีดีพี่น้องพุ้นน่ะ พู้นเห็นบ่ คันกาอยู่ไกลๆ พุ้นค่ะ คู่หนึ่งพุ้น ฟังเสียงเขียดจะหน้าฮ้อง บรรยากาศดีๆ เดินไปค่ะ เดินมา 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 ฝนก็ใกล้สิตกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ฝนคือจั่งสิตกนี่แหม พุ้นน่ะ ก้อนเมฆเป็นหลืบเป็นหลืบอยู่จ้า พุ้น พุ้นเห็นบ่ พาชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พาชมธรรมชาติกับยายบุญ วิถีชีวิตบ้านๆ เฮาบ่มีหยังดอกค่ะ นี่คือความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ความสุข ความสุขอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้หรอกค่ะพี่น้อง ยายบุญยืนอยู่คันแท ยายบุญยืนอยู่คันแทให้เบิ่งบรรยากาศ พุ้นนะคะพี่น้อง อุ้ย บรรยากาศงามหลายเนาะ <laughs> บรรยากาศงามงามงามพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ข้าวก็กำลังสิงามจ้าพี่น้อง ได้น้ำฝนเนาะ พุ้นนะ เดินมาเรื่อยๆ สิตกคันแท <laughs> อันนี้ดอกค่ะ ย้านตกคันแท <laughs> ย้านตกคันแทจ้า ย้านตกคันแทนา <laughs> โอ้ จะเป็นคักเป็นแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นะคะพี่น้อง อะไรจ้ะ ข้าวกำลังงามพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ห่วย บ่มีแมงดาบ่พี่น้อง นะ เป็นแต่มีแมงดาแท้ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อ